เขาทะลุนะครับผมเพื่อนๆ นะ ผมเดินลงนะครับ เราอยู่วัด ถ้ำเขาทะลุถ้ำทะลุนะฮะถ้ำทะลุ นะครับผมไปข้างใน ดูกันครับผมไป โอ้โหใจเย็นลูก <laughs> มีน้องลิงนะครับน้องลิงน้องลิง มีลิงนะครับมีลิงปากหวอเลย บึงแม่น้ำนี่นะฮะบึงแม่น้ำ เดี๋ยวเราพาขึ้นข้างบนกัน บนนี้นะ บนนี้นะครับจะพาขึ้นไปเดินขึ้นไปเลย ครับตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีเนี่ยข้างใน มีเห็นตุ๊กแกเพื่อน มีตุ๊กแกด้วย ที่นี่ก็จะมีลิงเยอะมากนะครับนะฮะลิงเยอะมากนะครับบริเวณนี้ ลิงเยอะมากครับ มีลิงเยอะมากครับเดี๋ยวเราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไป เนี่ยเพื่อนๆลิงเยอะมากเลย เราก็เดินขึ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละ เรื่อยๆนะฮะ เราพาขึ้นนะ เขาทะลุนะครับผมเพื่อนๆนี่ครับเราขึ้นกันเรื่อยๆ ไป ขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับเพื่อน ไปกันต่อนะเห็นไหมเพื่อนคือไปกันต่อ ไป ก็พอสมควรแล้วเนี่ย เราขึ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย เราขึ้นมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ไป เราจะไปดูข้างบนกันว่าข้างบนมีอะไรกันไป เพื่อนๆก็ ขึ้นมาเรื่อยๆนะ รู้สึก เริ่มเหนื่อยนิดๆครับไป นี่ฮะ องค์พ่อที่ติดอยู่ในหินนะครับเห็นไหม ติดอยู่เลยนะครับเห็นไหม เห็นไหม ฝังอยู่ในหินเลยครับ นี่ฮะ บริเวณรอบๆนะครับ ต่อฮะใกล้จะถึงแล้วไป จะสุดแล้วนะครับเพื่อน มีหลวงพ่อไหว้หลวงพ่อองค์ใหญ่กันนะครับ เนี่ยองค์ใหญ่หลวงพ่อองค์ใหญ่นะนี่ครับ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ หลวงพ่อองค์ใหญ่ เดี๋ยวให้ดูนะครับหลวงพ่อองค์ใหญ่ถึงแล้ว เพื่อน องค์ใหญ่สวยมากเลย พระพุทธศรีราชองค์ใหญ่นะครับผมจังหวัดราชบุรีนะครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณด้านบนนะครับผมด้านบนของหลวงพ่อนะฮะ เห็นไหมครับสวยไหมครับเพื่อนๆวิวสวยมากนะครับ สวยจริง มากันได้นะครับจังหวัดราชบุรีนะครับผม เออเขาทะลุนะครับเขาทะลุถ้ำเขาทะลุนะครับถ้ำทะลุในเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราไป ไปดูกันว่า สวยแค่ไหนเนี่ยฮะ หลวงพ่อใหญ่มากราบไหว้มาขอพรกันได้นะครับองค์ใหญ่มากเลย ก็จะมีนี่นะครับ ลงแล้วนะครับเพื่อนๆข้างบนก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้างล่างกันต่อครับว่ามีอะไรกันอีกไปดูกันนะครับผมไป นี่เรา กำลังเดินลงนะครับ นะฮะ กำลังเดินลงนะครับ ไปดูว่าข้างล่างมีอะไรอีกไหมแล้วมีที่ไหนอีกเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับผมไป เราก็กราบแม่ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปกันนะครับไปต่อเลย เราขึ้นไปกันต่อครับอันนี้เมื่อกี้เราขึ้นฝั่งขวาเราขึ้นฝั่งซ้ายนะครับ ทางด้านซ้ายนะฮะ ไปครับเพื่อนๆไป เหงื่อเหงื่อเริ่มมาครับเหงื่อเริ่มมา อ่ะ เหงื่อแค่นี้สบายครับลุย ทำเพื่อน โอ้ ด้านบนนะฮะ แต่ว่า เราขึ้นไปไม่ได้นะครับมันเป็นทางอย่างเงี้ย นะ เนี่ยอยู่ด้านบนนะ เราก็จะไม่ได้ขึ้นไปนะครับ อยู่ด้านบน นะ ข้างล่างกันดีกว่าครับไป เลย เราจะเข้าถ้ำแล้วนะครับ จะเข้าถ้ำให้ เดี๋ยวดูกันครับผม เนี่ยเราจะเข้าถ้ำแล้ว เรากำลังลอดถ้ำไปเลยครับไป นะครับ ตอนนี้ ในถ้ำนะ นะครับ พอมาถึงองค์พระพุทธชินราชนะครับ เราไปกราบท่านก่อนก่อนไป ก็จะมีด้านนี้นะครับ ไข่นะ นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ไปดูทางไหนครับไปกันอีกนะครับ ไป ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เขาเนี่ยเห็นไหม สวยไหมครับเพื่อนๆไปเรื่อยๆนะ นี่เป็นพ่อปู่นะครับ เป็นพ่อปู่นะครับ เดินจนจะทะลุเลยนะ ครับผม จะทะลุเลยนะครับ ไป เราเดินจะทะลุแล้ว เราทะลุมาแล้วครับ สวยมากครับเพื่อน เห็นไหม เห็นไหม สวยจริงๆ ดูกันได้เนี่ยออกทะลุจากถ้ำมานะเพื่อจะมีเนี่ยทางนี้ จะสวยมากครับแสงกำลังสวยเลย ไปครับเดี๋ยวดูข้างบนกันต่อฮะว่ามีอะไร เราขึ้นมาจนสุดแล้วนะครับ เข้ามาจนสุดแล้ว ที่สุดแล้ว ก็ทะลุมาด้านนี้นะครับ ด้านหลัง นี่ทะลุมาด้านหลัง เห็นไหมครับเพื่อน เราก็ทะลุมาด้านหลัง เนี่ย ทางธรรมชาตินะครับ ครับเพื่อน ไปไหม ตอนนี้เราก็ จับลงมานะครับ ไปกันต่อครับ พาเดินรอบๆอีกทีนะครับผม ไปดูกันต่อครับข้างหน้าด้านหน้ามีอะไรอีกฮะ ไป แล้วก็ เดินมาอย่างนี้ครับ วันวัดที่กว้างมากนะครับเพื่อน ดูน้องวัวน้องวัวน้องวัว นะครับ น้องวัว นี่เราขึ้นมาที่โบสถ์นะครับผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ มาดูโบสถ์กันครับไป ครับ โบสถ์อยู่บนเขานะฮะ โบสถ์อยู่บนเขานะครับ บริเวณรอบๆนะครับ เรามาเราก็ต้องมาดูให้ครบนะฮะ เพื่อนๆ อ่ะ โอ้ผม มานี่อยู่ดีขนลุกนะครับเพื่อนๆขนตั้งนะครับ อยู่ดีขนก็ลุกครับ ก็จะเป็นเทพต่างๆนะครับมีพระศิวะพระพิฆเนศแล้วก็ พระสังกัจจายนะครับผมมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ สวยไหมครับเพื่อน สวยไหม นี่สวยนะครับ นี่ครับ มา ถ้ำทะลุนะครับผม นี่เป็นบริเวณด้านหน้าที่เราจะเข้านะครับ เป็นองค์พญานาคองค์หลวงพ่อนะครับ นะฮะเพื่อน องค์หลวงพ่อนะครับ พญานาคล้วนๆเลย ตรงนี้เป็นบันไดนาคนะครับ ทางขึ้นข้างบนนะฮะ เห็นไหมเพื่อน บันไดนาค เป็นบันไดนาค ขึ้นไปยันโบสถ์นะครับผมที่เราขึ้นไปเมื่อกี้นะครับ มีทางขึ้นอีกด้านหนึ่งฮะเป็นบันไดนาคนะครับ บันไดนาค ถ้าเพื่อนชอบ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ